วิธีในการรักษาเบื้องต้นเนี่ยฮะมันมีอยู่ สองสาม วิธี หนึ่ง ถ้าใน สี่ ชั่วโมงแรกนั่นไม่เกิน สี่ ชั่วโมงเขามักจะให้ยาละลายลิ่มเลือดอย่างที่เราเราเคยได้ยินกัน ข้อดีคือถ้ามันเป็นลิ่มเลือดบางๆเล็กๆเนี่ยการให้ยาละลายลิ่มเลือดมันได้ผล แต่ถ้าเป็นลิ่มเลือดใหญ่ๆเนี่ยการให้ยาละลายลิ่มเลือดมักไม่เกิดผลนั้นถ้ามันมันเกิดไม่เกิดผลแล้วเราจะทำยังไงต่อ step ที่สองก็คือการไปนำลิ่มเลือดนะออกมาซึ่งมันก็จะอยู่ในโรงพยาบาลที่มีศักยภาพที่ทำได้ วิธีการเอาลิ่มเลือดออกมาเนี่ยมันก็มีอยู่สองแบบคือหนึ่งใช้การดูดเราก็แค่เหมือนเฉาก๊วยเราก็จิ้มที่ตัวเฉาก๊วยที่เราอยากดูดก็ดูดใช้ negative ดูดมาตลอดเฉาก๊วยก็ตามหลอดกาแฟเรามาแล้วดึงลงมาออกมาที่หน้าขาอีกวิธีหนึ่งเราก็ใช้เหมือนใช้ไม้แคะหูหรือสอยมะม่วงเนี้ยค่อยๆแคะค่อยๆดึงมันออกมาแต่วิธีคล้องเนี่ยหมายความว่าคุณจะต้องเอาตะเอาตะกร้อเนี่ยทะลุตัวลิ่มเลือดไปแล้วก็ไปกางให้ลิ่มเลือดเข้ามาอยู่ในตะกร้อแล้วลากตะกร้อลงมาเอาแล้วสองวิธีนี้ต่างกันยังไงในการวิธีดูดเนี่ยการรักษาแบบเนี้ยมันค่อนข้างเขาเรียกว่านุ่มนวลคือเราแค่เอาท่อเล็กๆเนี่ยเข้าไปดูดลิ่มเลือดแล้วก็ลากลากลิ่มเลือดมันออกมาทำให้การเกิดการบาดเจ็บต่อหลอดเลือดเนี่ยน้อยกว่าแต่ในในการที่จะเอาไปสอยเรียกใช้สอยเขาเรียก snare เอาไปข่วงคล้องมันออกมาเนี่ยมันก็จะไปครูดกับเส้นเลือดได้บางครั้งทำให้เกิดความเสียหายได้สองวิธีนี้มันมีความแตกต่างกันสมมุติว่าทั้งดูดแล้วก็สอยด้วยก็มีในบางคนที่เราต้องใช้เพราะว่าลิ่มเลือดบางคนเนี่ยเหนียวมากมันไม่ได้เกิดจากปัจจุบันทางด่วนมันเกิดจากลิ่มเลือดที่ค้างอยู่ในหัวใจแล้วมันก็ลอยขึ้นมาอุดและทำให้เกิดทางยาวเพราะฉะนั้นขณะที่เราลากแล้วเราต้องดูดเพื่อไม่ให้ลิ่มเลือดเนี่ยมันกระจายไปที่อื่น